สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการ TOY JP ครั้งแล้วนะครับ วันนี้คือเราจะไม่ได้มาพูดรีวิวเรื่องของเล่นนะครับ แต่จะมาพูดถึงเรื่องการขนส่ง รวมไปถึงการขนส่งแทบจะทุกอย่างที่มีการเกิดการขนส่งเกิดขึ้น แต่โดยส่วนใหญ่ของผมเรื่องการขนส่งคงจะไปพูดถึงเรื่องของเล่นเป็นประเด็นหลักมากกว่านะครับ ผมเองเนี่ยซื้อของเล่นจากแทบจะทั่วทุกมุมโลกเลย บางทีเราไปดูทาง eBay ก็ดี หรือจะเป็น Yahoo Japan ก็ดี หรือจะเป็น ภายในประเทศตามร้านขายของเล่นขายส่งอะไรอย่างเงี้ยครับเผอิญว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยครับ ผมเองได้มีโอกาสซื้อของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปเกริ่นไปสักนิดนึงก็คือผมใช้บริการของขนส่ง แทบจะทุกเจ้าของในประเทศไทยที่มี หรือจะเป็นเจ้าของชาวต่างชาติ ผมก็ใช้บริการอย่าง DHL เนี่ยผมก็ใช้ หรือไปรษณีย์ไทย EMS ผมก็ใช้ Flash Ninja J&T คือเราเคยใช้บริการมาหมดแทบจะทุกเจ้าแล้วนะครับ ที่มีอยู่ในประเทศไทย คือต้องบอกก่อนว่าผมมีปัญหาแทบจะทุกขนส่งเลยล่ะครับ คือหนักเบาแตกต่างกัน แต่พอครั้งเนี้ย ผมเจอการขนส่งที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสสากรรจ์คือของเล่นเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะ ซึ่ง ถ้าจะพูดตรงนี้ไปก็คือขอพูดถึงเรื่องของเล่นก่อนละกันเนาะพอดีว่าผมไปเจอของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวจากิที่เป็นตัวละครหนึ่งของในการ์ตูนฤทธิ์หมัดเทพเจ้าดาวเหนือเคนชิโร่ของเราเนี่ยแหละครับ มันเป็นตัวร้าย ซึ่งผมเนี่ยมีเคนชิโร่ที่เป็นตัว repaint อยู่ถึง2ตัว ตัวแรกก็คือที่อยู่ในกล่องตรง ตู้อะคริลิกนี่นะครับเพื่อนๆ ผมมีถึง2ตัวที่ซื้อเก็บไว้ แต่ว่างานของงานบริษัทเนี่ยเขาทำออกมาทั้งหมด2แบบก็คือตัวเคนชิโร่กับจากิ ทีนี้ผมไม่เคยมีจากิเลยจนกระทั่งผมไปเจอมี พ่อค้าอยู่ท่านหนึ่งเขาขายตัวจากิเนี่ย ผมก็เลยไป ติดต่อสอบถามว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่ราคาเป็นยังไงลดได้ไหม จนดิวต่อรองราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ ผมซื้อในราคาในวันนั้นก็คือ 7,500 บาท ก็คือตอนแรกผมก็คือถามทางพ่อค้าเนี่ยแหละครับว่า จะ สามารถทางร้านค้าเนี่ยจะสามารถลดราคาให้ได้อีกไหม เขาก็บอกว่าเอางี้ละกัน ขอเป็น ราคา 7,500 รวมส่งเลยละกัน ผมก็โอเค อย่างนั้นก็ได้เพราะว่าราคาขนส่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทเนี่ยแหละประมาณนี้แต่ว่า พอณวินาทีนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็เพียงแต่ว่าเขาก็ถามว่าสะดวกที่จะขนส่งเจ้าไหน ผมก็เลยบอกโอเคเป็นไปรษณีย์ EMS ก็ได้ เพราะว่ามันน่าจะง่ายกับเราด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับความเสียหายมากนะ ก็คือจะมีความเสียหายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นที่จะแบบแตกหักเสียหาย ทีเนี้ย เผอิญว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยพ่อค้าเขาก็พอดีวันถัดมามันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับทีเนี้ยทางผู้ขายเนี่ยครับเขาก็ส่งข้อความมาถามผมว่าพอดีไปรษณีย์เนี่ยปิด จะให้ส่งเป็น DSL ไหมแต่ทีเนี้ยผมกำลังทำงานอยู่ผมไม่ได้เวลาผมทำงานผมจะไม่ได้สนใจเรื่องโทรศัพท์อะไรเลยใช่ไหมครับมาเห็นโทรศัพท์อีกทีก็คือตอนเย็นมาอ่านเจอแล้วทีเนี้ยทางผู้ขายเนี่ยนะครับเขาก็ไปเดินห้างสรรพสินค้า แล้วเขาเห็นไปรษณีย์เปิดอยู่ในห้างเขาก็เลยส่งให้ผมก็เป็นอันว่าวันนั้นคือเราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วเราก็โอเคเขากำลังส่งมาพอวันถัดมาประมาณสัก 11 โมงได้นะครับก็คือโดยประมาณทางไปรษณีย์เขาก็ส่งสินค้ามาให้ผม พอส่งมาสินค้ามาให้ผมผมก็โอเคก็ คนที่บ้านก็รับไว้ผมก็รับไว้เนี่ยแหละคือเขาก็เอาให้ผมวางไว้ผมก็มาตรวจเช็คเบื้องต้นทีเนี้ยทุกครั้งต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบก่อนว่าเวลาผมได้รับสินค้าอะไรมาก็ตามเนี่ยผมจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ทุกครั้งตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นตั้งแต่การแกะ กล่อง แกะแพ็กเกจทุกอย่างเลยเพราะว่าอย่างน้อยๆผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเสียหายเนี่ยแหละครับแล้วเรามีวิดีโอเป็นตัวยืนยันว่าสินค้าเสียหายไม่ได้เกิดจากเราแต่จะเกิดจากต้นทางหรือจะเกิดจากการขนส่งอันนี้คือเอาเป็นเรื่องที่ของพวกเขาจะต้องไปคุยกันเองแล้วไม่เกี่ยวกับเราผมก็เลยคิดว่าเราอัดวิดีโอทุกครั้งเพื่อ save ในตัวเราเองไว้ก่อนและครั้งนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมก็ให้แฟนช่วยถือ กล้องโทรศัพท์ถ่ายบันทึกตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มแกะกล่องเลยก็ ผมก็ยังถ่ายวิดีโอเก็บไว้ครับเพื่อนๆก็คือ วิดีโอที่ผมถ่ายไว้เนี่ยก็คือจะมีบรรจุอยู่ในจะมี record อยู่ในโทรศัพท์นี้ไม่หมดเลยอย่างเงี้ยไม่ว่าของอะไรก็แล้วแต่ผมก็ถ่ายเก็บไว้เผอิญวันนั้นผมก็ถ่ายเจ้าสินค้าตัวนี้ไว้เช่นกันครับ ก็จะมีเนี่ยคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงก็คือเนี่ยก็คือ แกะทุกอย่างเลยก็คือ ผมก็ให้แฟนเนี่ย คือเป็นคนถ่ายแล้วผมก็แกะ สรุปว่าพอแกะออกมาเนี่ยแกะกล่องข้างในเนี่ยก็เกิดความเสียหายคือถึงขั้นที่ว่ามือเจ้าจากิเนี่ย4 นิ้วเนี่ยหักหมดเลยรวมถึงนิ้วโป้งด้วยที่ถือปืนหักหมดเลยทีนี้ผมก็เลยแจ้งไปทางผู้ขายว่า ของมันหักเสียหายหมดเลยนะผู้ขายบอกเป็นไปได้ยังไงเพราะตอนที่เขาจะแพ็คสินค้าเนี่ยของก็เป็นปกติแต่จริงๆคือตอนที่เราตกลงซื้อขายกันเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูแม้แต่ตอนแพ็คสินค้าผมก็เห็นทุกอย่างมันปกติดีนั่นแหละครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ก็เลยคุยกับผู้ขายว่าจะเอายังไงดีต่างฝ่ายต่างก็เลยคุยกันว่างั้นเดี๋ยวเราไปลองดูข้อมูลว่าทาง เราค่อนข้างมั่นใจอย่างหนึ่งก่อนอันนี้ต้องพูดให้เพื่อนๆเท้าความอีกนิดนึงก็คือผมกับผู้ขายต่างฝ่ายต่างมั่นใจซึ่งกันและกันว่าไม่ได้เกิดความเสียหายไม่ได้เกิดจากผู้ขายหรือไม่ได้เสียความเสียหายไม่ได้เกิดจากผู้ซื้อคือตัวผมซึ่งผมก็มีวิดีโอส่งไปให้ทางผู้ขายดูยืนยันซึ่งก่อนหน้าผู้ขายเขาก็ส่งคลิปให้ผมดูเช่นกันว่าเขาส่งของปกติดี ซึ่งพอผมต่างฝ่ายต่างเคลียร์กันในส่วนของเราทั้งสองฝ่ายว่า ปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากเราสองฝ่ายแน่นอนน่าจะเป็นฝ่ายทางขนส่งเราก็เลยคุยกันว่าแล้วจะเอายังไงพอได้ข้อสรุปก็คือไปอ่านก็คือผมเองคือเสียท่าตรงที่ว่า ปกติของที่ผมซื้อกับไปรษณีย์ไทยส่วนใหญ่เลยนะครับร้อยละน่าจะ 90% เลยแหละ คือราคาถ้าเกิน 5,000 ขึ้นไปอ่ะผมจะซื้อประกันที่ผมซื้อก็คือ100 บาทบวกค่าปฏิบัติการอีก15 บาทเป็น115 บาทวงเงินประกันจะอยู่ที่ 10,000 บาท สมมุติว่าถ้าเราอยากได้วงประกัน 20,000 บาทเราก็จะเสีย215 บาท15 บาทนี่คือเป็นค่าปฏิบัติการยืนพื้นครับทีนี้ผมเห็นว่าของเนี่ยราคาแค่ 7,500 บาท แล้วทุกๆครั้งที่ก่อนหน้านี้ผมจะซื้อประกันแต่ทีเนี้ยวันนั้นที่เราซื้อขายกันกับผู้ขายเนี่ยผมเห็นว่าผู้ขายเนี่ย เขาคิดเหมือนกับเขาคิดราคา 7,500 บาทโดย ไม่คิดค่าส่งผมก็เลยคิดว่าในเมื่อเขาไม่ได้คิดค่าส่งเราโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรก็ส่ง EMS ตามปกติไปละกันเพราะว่าถ้าปกติถ้าผมเป็นผู้ที่รับผิดชอบเรื่องค่าขนส่งเนี่ย ผมก็จะบอกผู้ขายเสมอว่าเอ้ยช่วยซื้อประกันให้ผมเพิ่มอีก115 บาทนะเพราะว่าเราอยากให้มีวงเงินเพราะว่าทุกครั้งที่ของที่ผมซื้อประกันเนี่ยมันจะไม่เคยมีปัญหาเลยคือถ้าเราซื้อประกันมันเหมือนกับทุกครั้งกล่องจะบุบยังแทบจะไม่มีเลยครับแต่พอครั้งเนี้ย ผมจะเอากล่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ากล่องหน้าตาเป็นยังไงคือกล่องเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ กล่องคือผู้ขายเนี่ยเขาทำอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเกี่ยวกับว่านำเข้าอะไหล่รถยนต์จากญี่ปุ่นกล่องที่เขาใส่เนี่ยคือจะเป็นกล่องอะไหล่รถยนต์ครับมันก็จะมีความหนากว่ากล่องกระดาษพลาสติกทั่วไปที่ผมสัมผัสเองนะ ที่พอเขาพูดมาเราก็ได้เห็นของว่ามันเป็นกล่องที่หนาจริงๆแล้วเขาก็บุตัวเนี้ยอยู่ด้านบนและด้านล่างและแถมไม่หนำซ้ำนะครับเพื่อนๆก็คือเขา จะบุ bubble ที่มันเป็นไซส์ขนาดใหญ่ พอดีว่าเดี๋ยวผมเอารูปให้เพื่อนๆดูดีกว่า ก็คือ มันจะเป็นวันนั้นที่ผมถ่ายรูปไว้เนาะก็คือ เนี่ยครับก็คือพอวันที่แกะออกมา รูปก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆคือมันจะมี bubble เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมห่อไว้ก่อน รูปถัดมาก็จะเป็นเนี่ยครับพอเราแกะออกจากแพ็ค แล้วอันนี้ครับคือเขาจะลองมาจาก ข้างบนเนี่ยจะมีแผ่นไอ้เจ้า bubble ที่ผมว่าเนี่ยก่อน เดี๋ยวนะครับ bubble เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะหยิบให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนึง เนี่ยครับ bubble มันจะมีเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนๆห่อบนล่างทิ้งไว้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างมีความแข็งแรงส่วน bubble ด้านใน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ซึ่งโดยรวมเลยเนี่ยตอนที่ผมเห็นแพ็กเกจครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกสบายใจเลยว่ายังพูดกับแฟนเลยว่า เจ้านี้แพ็คของมาดีนะค่อนข้างแน่นหนาค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า save สินค้าภายในของภายในเลยแหละ เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับจนกระทั่งพอผมมานั่งแกะเจ้าแพ็คตัวนี้กรีดคัตเตอร์ออกมาในคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆรับชมก่อนเนาะ คือ ผมก็อัดทุก ขั้นตอนในการแกะสินค้านั่นแหละครับเพื่อนๆ เนี่ยครับผมก็ แกะแพ็คแล้วก็ค่อยๆกรีดมันอาจจะช้าไปนิดนึงเดี๋ยวผมหลีไปเลยดีกว่าจะได้ เนี่ยครับก็คือก็แกะแพ็คแกะอะไรไว้เรียบร้อยเลยก็คือ เนี่ยครับ ค่อยๆหยิบออกมา ก็คือผมถ่ายคือให้แฟนถ่ายไว้หมดนั่นแหละครับ ทีนี้ปรากฏว่าอย่างที่บอกพอแกะออกมาจนถึงด้านในเนาะเดี๋ยวผมจะแกะเจ้าตัวกล่องออกมาเลยละกันก็จะมีพอเราแกะ เนี่ย bubble มันจะเป็นลักษณะเดี๋ยวผมจะหยิบให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยนะครับ ตัว bubble เนี่ยจะเป็น bubble ขนาดใหญ่ที่เขาห่อมาให้เนี่ยครับเพื่อนๆห่อมาทั้งกล่องเลย ก็คือพอห่อมาแล้วก็คือ ข้างในก็จะเป็น พลาสติกกล่อง แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้นึกว่าจะมีปัญหาอะไรหรอกครับเพื่อนๆจนกระทั่งพอแกะเจ้าพลาสติกออกมาเนี่ยผมมองผ่านเข้าไปผมเห็น ปืนไม่ได้อยู่ที่มือแล้วผมมองเห็นข้างในอะครับคือถ้ามองในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ได้ชัดนักแต่ผมเห็นว่ามือข้างในกุดละ ผมก็ยังเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะกล่องJAGIให้เพื่อนๆได้รับชมว่ามันกุดแบบไหนเลยดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนแรกมันจะมีสายรัดตัวด้วยนะครับ แต่นี่คือผมแกะออกไปเรียบร้อยละ พอแกะออกมาเนี่ยครับเพื่อนๆ ผู้ขายเขาค่อนข้างแพ็คมาดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ย พอเห็นมือเห็นไหมครับ นิ้วกุดมาเลย มือเนี่ยพอดีผมใส่ในซองยาทิ้งไว้ เดี๋ยวจะเอาให้มือให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ นิ้วมือ ที่อยู่ตรงเนี้ย ของจากิ คือหักทั้งหมดเลย เอาให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเนาะเนี่ยคือรอยหักครับเพื่อน หักแล้วก็นี่คือนิ้วโป้ง เห็นไหมครับ คือ พอเราตรวจของว่ามันหักทั้งหมดอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับผู้ขายว่าจะเอายังไงกันดี ทีนี้ ผมก็เลยคุยกับผู้ขายก็คุยกันนะครับ ก็เลยออกมาเป็น2ทางเลือกให้เรา2คนเนี่ยตัดสินใจเลือกระหว่างจะเลือกทางเลือกแรกหรือทางเลือกที่2คือทางเลือกแรกก็คุยกันว่างั้นผมขอคืนของ เพราะว่าของมันมีความเสียหาย คือต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบผมก็ยังพูดกับผู้ขายบอกว่าจริงๆอ่ะผมไม่ต้องการซื้อของที่มันมีความเสียหายหรอก สมมุติว่าให้ซื้อของเนี่ย สมมติว่าของตัวเนี้ยหักมาซ่อมมาราคาปกติสมมติอยู่ที่ประมาณ 7,500 เนี่ย ถ้าเกิดผมรู้ว่าของชิ้นนี้เคยหักมาแล้วซ่อมมาแล้วเนี่ย ขายผม 4,000 ผมก็ไม่ซื้อครับ แต่ทีเนี้ยด้วยเราเห็นผู้ขายเนี่ยอัธยาศัยดีครับ ก็คุยกับเราทุกอย่าง เราก็เลยคุยกันว่าไอ้เราจะหาทางออกยังไงดี ทีนี้ผู้ขายก็เลยเสนอทางเลือกที่2ให้ผมว่าเอาอย่างนี้ไหม รับความผิดชอบรับผิดชอบคนละครึ่ง คือเขาบอกว่างั้นเขาขอคืนเงินให้ผมเนี่ยเพราะเขาไปอ่านข้อมูลในไปรษณีย์แล้วว่าความเสียหายที่ไม่ได้ซื้อประกันเนี่ยทางไปรษณีย์จะชดใช้ไม่เกิน 2,000 บาท เขาก็เลยอยากจะบวกเงินให้อีก 1,500 บาทเป็น 3,500 บาท คือพูดง่ายๆเบ็ดเสร็จ 3,500 บาทเนี่ยโอนคืนให้กับผม เท่ากับผมซื้อเจ้าจากิตัวนี้อยู่ที่ 4,000 บาท 4,000 บาท ผมเองด้วยจริงๆผมก็บอกผู้ขายว่าจริงๆผม ไม่ชอบของเล่น เพราะว่าอย่างเนี้ยผมซื้อมาต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบว่าผมซื้อมาเนี่ยตัวเนี้ย ราคาตอนนี้อยู่ที่ 4,000 บาทก็จริงใช่ไหมครับ แต่จะให้ผมเนี่ย ซ่อมแล้วไปขายคนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ชอบนิสัยของผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเราต่อให้เราไม่สบายใจอะครับ ของมันเสียหายมาแล้ว ถ้าให้ผมไปโพสต์ขายเนี่ยผมก็ต้องไปโพสต์ขายตามความเป็นจริงแหละว่ามือเคยซ่อมมาหักมานะ แล้วมีการซ่อมแซมมา แต่ผมก็ยังพูดกับผู้ขายว่าเอาจริงๆเลยหุ่นตัวนี้ผมคงอยู่กับผมตลอดไปนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่สบายใจที่จะขายต่อให้กับใครใดๆทั้งสิ้น ก็เลยคุยกันว่ามาได้ข้อสรุปก็คือทางผู้ขายเนี่ยจะโอนเงินให้ผม 3,500 บาท แล้วเขาจะไปทำเรื่องกับไปรษณีย์เพื่อจะคืนเงิน 2,000 ให้กับเขาเองในภายหลัง ซึ่งสุดท้ายด้วยความที่เราก็เกรงใจผู้ขาย เพราะว่า เราคุยกันแล้วอะครับเพื่อนๆ เราก็มีความรู้สึกว่า อัธยาศัยทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเรากับฝ่ายเขาเนี่ยก็คือเป็นอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน แล้วก็มีความรู้สึกเกรงใจผู้ขายในตรงนี้เราก็เห็นใจเขาแล้วครับว่า เขาก็ไม่ใช่ความผิดของเขา แล้วอีกเช่นกันก็ไม่ใช่ความผิดของผม แต่คือ เราอยากมีความรับผิดชอบร่วมกันกับเขามากกว่าว่าเราเห็นใจเขาก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเป็นทางเลือกที่น่าจะจบสวยที่สุดก็คือผมซื้อในราคา 4,000 บาทกับเจ้าตัวนี้ แล้วผู้ขายก็จะไปทำเรื่องเบิกกับไปรษณีย์เองอีก 2,000 บาทคืน ทีเนี้ยผมก็จาก 7,500 บาทเขาคืนมาให้ผมเขาโอนคืนมาให้ผมในวันนั้นเรียบร้อยแล้วครับพอแต่ทางผู้ขายก็คือรบกวนทางผมเนี่ยให้ ไปทำเรื่องที่ไปรษณีย์ที่จังหวัดของผมอยู่ เพื่อที่จะเหมือนกับต่างฝ่ายทั้งเขาต้นทางก็จะไปทำเรื่องที่ต้นทาง แล้วปลายทางผมก็เอาของเนี่ยไปให้ทางไปรษณีย์ดู แต่ทีเนี้ยมันประเด็นมันเกิดขึ้นมาอยู่ตรงที่ว่าพอ ผมวางสายกับผู้ขายเสร็จผมก็ เดินทางไปที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านของผมเนี่ยแหละ ทีนี้พอไปที่ไปรษณีย์ คือตอนแรกไปรษณีย์ผมก็เอารูปถ่ายให้ดูแล้วก็เอากล่องเอาห่อ bubble เนี่ยทุกอย่างกล่องแพ็คเนี่ย ให้เขาดูเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทางไปรษณีย์เขาพูดกับผมว่ายังไง เขาพูดกับผมบอกว่า โอ้ คนขายแพ็คมาให้ไม่ดีนะ ผมก็ ไม่พูดอะไรมองหน้ากับแฟนครับก็เฉยๆตอนแรก เขาก็ยังย้ำอีกบอกเนี่ยถ้าเป็นเขาเขาไม่แพ็คอย่างนี้หรอกต้องแพ็คมาแน่นหนากว่านี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ละผมก็เลยพูด กลับไปบอกว่า อันนี้ครับผมจะพูดให้ทางเจ้าหน้าที่ฟังเนาะ ผมเองซื้อของ ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าซื้อจากที่ไหนหลายๆแหล่งในโลกเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งเยอะมากๆถ้ารวมเป็น10ปีเนี่ยเป็นน่าจะเป็นพันชิ้นแล้วมั้งครับ ผมซื้อเดือนหนึ่งอ่ะเป็น 40-50 ชิ้นบางทีบางเดือน100ชิ้นด้วยซ้ำไป แล้วถ้าจะบอกว่าแพ็คเนี่ยถ้าให้ผมมองในมุมของผมนะ ถ้าให้จัดอันดับผู้แพ็คสินค้าดีเด่นนะผมว่าผู้ขายท่านนี้น่าจะติด1ใน5เลยด้วยซ้ำไปในความรู้สึกของผมเพราะว่าตอนแรกที่ผมเห็นแพ็กเกจในการแพ็คสินค้ามานะครับเพื่อนๆก็คืออย่างเขาใช้ bubble ที่มันเป็น bubble ที่ห่อของรถยนต์นะครับ แพ็คมาให้ ซึ่งผมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันแน่นหนาดีนะแถมมีหนำซ้ำเขายังห่อตรงนี้อีกแล้วกล่องก็เป็นกล่องหนาแล้วเขาห่อบุมาอย่างดีเลยผมก็บอกไม่ใช่ละถ้าห่อมาดีขนาดนี้แล้วยังเรียกว่าไม่ดีอีกเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปให้ใครเนี่ยแพ็คดีกว่านี้แล้วผมเองก็ยังรู้สึกชมเชยเขาทางเจ้าหน้าที่พอผมพูดไปอย่างนี้เขาก็เลยเงียบไป ทีเนี้ย เขาก็ให้ผมเนี่ยถ่ายรูปแล้วส่งให้ทางไลน์ให้กับเขาผมก็ถ่ายทุกมุมมองแล้วก็เขาให้เอานิ้วชี้ว่าเสียหายตรงไหนผมก็ถ่ายทีนี้เขาก็ถามมูลค่าของผมว่ามูลค่าเนี่ยเท่าไหร่ พอผมบอกว่า 7,500 บาทเขาก็โอ้โห 7,500 เลยเหรอเหมือนกับเขาแบบไม่เชื่อละครับ ต้องเรียนให้เพื่อนๆฟังก่อนอีกสักเพิ่มอีกสักนิดนะครับในปัจจุบันเนี่ย เจ้าจากิเนี่ย ราคาแพงกว่าเคนชิโร่ด้วยซ้ำถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ซื้อแต่เคนชิโร่ไปมาจากิมันจะมีออกมาเป็น2เวอร์ชันเวอร์ชันที่เป็นตัวสีทองทั้งตัวกับเวอร์ชันที่สีเป็นปกติอย่างเงี้ย ไปมาจากิเนี่ย ราคาเนี่ยแพงกว่าด้วยซ้ำในวันที่ผมซื้อ 7,500 เนี่ยต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบนะครับว่า ราคาถือว่าไม่ได้สูงแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไปสั่งนำเข้าจากญี่ปุ่นตอนนี้ราคาจะสูงกว่าเคนชิโร่ซะด้วยซ้ำเพราะมันหายากกว่า ทีเนี้ย ผมเองก็บอกเขาว่าลองไปเช็คดูเอาแล้วกันว่าใน eBay ดูก็ได้ว่าเขาขายตัวละเท่าไหร่เขาบอกโอเคโอเคทีเนี้ย พอถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จผมก็เขียนเอกสารคำร้องแหละครับเพื่อนๆเพื่อที่จะทำให้ทางฝ่ายผู้ขายที่กรุงเทพเขาว่าเหมือนกับที่เราคุยกันในรายละเอียดคือมันจะต้องดีล2ทางคือ ทางต้นทางกับปลายทางของเราเพื่อทำเรื่องแล้วให้ทางต้นทางเนี่ยเอาเอกสารจากปลายทางยื่นขึ้นไปเพื่อที่จะพิจารณาเพราะว่าของมันอยู่กับผมไง พอถ่ายรูปอะไรเสร็จปุ๊บก็คิดว่าจบแล้วนะครับเพื่อนๆพอผมจะกลับผมก็แพ็คของเก็บ ก็คือมาพีคอีกพีคหนึ่งก็คือ เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เขาบอกว่าไม่ต้องเอาของกลับ ให้เอาของเก็บไว้กับเขาผมก็บอกอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับทางนี้เขาบอกว่าเขาจะได้เผื่อเขาจะถ่ายรูปอะไรเพิ่มผมบอกไม่เกี่ยวแล้วนี่ คือคุณอยากถ่ายอะไรคุณถ่ายไปเลยเพราะของอันนี้มันอยู่ระหว่างผมเนี่ยตกลงกับผู้ขายว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบใครจะเก็บไว้ผมจะส่งคืนหรือผมจะเก็บไว้เองแล้วผมจะมาไว้ไปรษณีย์เพื่ออะไรเพราะว่าการพิจารณาครั้งนี้ครับเพื่อนๆ การพิจารณาจะจ่ายเงินอนุมัติ 2,000 บาทชดใช้ กับผู้เสียหายเนี่ย คือ ต้นทางเป็นผู้รับผิดชอบครับไม่ใช่ปลายทางคือไปรษณีย์ทางฝั่งผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวแค่ยื่นเรื่องส่งไปที่กรุงเทพว่า ได้ถ่ายรูปตรงนี้สินค้าตัวจริงแล้วมันเสียหายจริงส่งไปให้ทางกรุงเทพทางกรุงเทพจะพิจารณาเองเพราะผมพูดไปสักพักว่าอ๋อเหรอโอเคงั้นไม่เอาไว้เหรอ ผมก็ยังบอกว่าแล้วจะเอาไว้ทำเพื่ออะไร เขาคือตอนแรกคุยกันเขาบอกว่า ลูกเขยเขาอ่ะเขาเก็บสะสมของเล่นอยู่อยากให้ลูกเขยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับเขาอยากจะเก็บไว้ผมบอกไม่เกี่ยว ถ้าจะดูอยากจะอะไรอยากพิจารณาตอนนี้ก็ถ่ายรูปเอาเลยว่าเสียหายยังไงสุดท้ายผมก็บอกผมไม่ได้หรอกผมก็ต้องเอาคืนกลับสรุปก็คือผมเอาคืนกลับมาเนี่ยแหละครับ ก็คือเนี่ยเจ้าหุ่นจากิเนี่ยวันนี้ที่ผมมาทำคลิปอันเนี้ยก็คือไม่ได้เป็นคลิปรีวิวของเล่นเนาะแต่ว่าก็มาให้ดูความชอกช้ำใจของผมนั่นแหละครับเพื่อนๆที่ผมเคยพูดให้เพื่อนๆอย่างคลิปก่อนหน้าที่เคย เพื่อนๆที่เคยรับชมในช่อง TOY JP ก็เคยน่าจะเคยทราบที่ผมพูดถึงเจ้า โกไลออนที่ว่าขาหัก ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมแบบยอมรับว่าเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ นิ้วกุดไปเลยลืมเอาอีกอย่างให้เพื่อนๆดูคือปืนเนี่ยมันจะอยู่ที่มือใช่ไหมครับ ปืนเนี่ยผมก็เลยใส่ในถุงไว้ การสันนิษฐานของผมกับผู้ขายสันนิษฐานว่า คือปืนมันห้อยอยู่ใช่ไหมครับมันเกี่ยวไว้อยู่ที่มือแล้วเหมือนกับ เขาห่อบับเบิ้ลไว้หนาอยู่แล้วเนี่ยเกิดความเสียหายผมว่าน่าจะเกิดจากการโยนเนี่ยแหละครับเพื่อนๆปืนเนี่ยดูด้ามปืนตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ก็ยอมรับว่า วันนั้นผมก็แบบอาการนอยนั่นแหละครับเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ถ้าแบบพอเราไม่ซื้อประกันปุ๊บมีปัญหาขึ้นมาทันทีเลยแต่เราก็ไม่ได้อยากจะโทษใครว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นความผิดพลาดเพราะว่าตรงนี้เรามันค่อนข้างมั่นใจในส่วนของเราทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากความเสียหายของเราทั้งสองฝ่ายตอนที่ดีลซื้อขายกันแต่ทีเนี้ยมันจะไปเกิดจากตรงจุดไหนเราไม่ทราบจริงๆครับแล้วเราก็ไม่อยากจะไปพูดเพื่อที่จะไปปรับปรามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายใดคือหรือใครก็ตามแต่เราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นบทเรียนของผมเนี่ยแหละครับที่วันนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมว่าบางทีของเล่นที่มันหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสั่งซื้อเนี่ยถ้ามันมี มูลค่ามีราคาเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อ ประกันไว้ดีกว่าครับก็อย่างที่อธิบายข้างต้นไปก็คือ เราไม่พูดถึงค่าขนส่งค่าไปรษณีย์เนาะสมมุติว่าค่า EMS สมมติตีสัก50บาทก่อนนะครับค่า EMS ไปรษณีย์65บาท ถ้าเราทำ ประกัน 10,000 บาทเราก็จะเสียเพิ่มอีก115บาทไม่งงเนาะก็คือเพื่อนๆซื้อไว้ดีกว่าครับเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าสมมติว่าอย่างมูลค่าของเล่นชิ้นนี้ 7,500 เกิดความเสียหายอย่างน้อยๆเราก็จะได้คืนเต็มวงเงินที่ของชิ้นนั้นที่เกิดความเสียหายวันนี้ก็อย่างที่ให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยแหละครับมือเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะไปซ่อมที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าบางทีเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะบางที ก็ไม่รู้ว่าจะต้องสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าบอกว่าไปส่งไปซ่อมที่กรุงเทพอีกครับเพื่อนๆ ส่งไป เดี๋ยวทีนี้มือหรือขาอาจจะหักเลยก็ได้มั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ ตัดสินใจว่าจะส่งยังไงนะครับเพื่อนๆก็คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คือจะต้องซ่อมแซมแหละแล้วถ้าผมได้ซ่อมแซมเจ้าจากีออกมาสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมจริงๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็คือเป็นคลิปที่อยากจะ เหมือนกับแกมตัดพ้อต่อว่าให้เพื่อนๆได้แบบ เข้าใจเนาะคนรักของเล่นนะครับก็คือเราก็เสียเซลล์ของเราเนี่ยแหละครับก็เสียดายของที่มันเกิดความเสียหายเนี่ยแหละ ยังไงซะก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองระมัดระวังเราไม่สามารถระมัดระวังด้วยตัวเราเองได้ละครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าบางที เราก็ไม่รู้เราจะเลือกขนส่งเจ้าไหนเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมี เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ในท้องตลาดเนี่ยแหละครับแล้วบางทีบางครั้งคือผมก็ยังนึกเสียใจเลยว่าตอนแรกที่ทางนี้ตอนที่ผู้ขายเขาทักข้อความมาหาผมตอนช่วงประมาณสัก 3-4 โมงเย็นว่าไปรษณีย์ปิด สะดวกส่งให้ผมส่งเป็น DSL ไหมถ้าตอนนั้นผมเห็นข้อความเนี่ยผมก็ยังบอกว่าเอ้ยเอา DSL เลยก็ได้เพราะว่าค่าขนส่งของ DSL ค่อนข้างมีราคาแพงอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองยังไม่เคยเจอปัญหา การขนส่งของ DSL เพราะว่าอย่างซื้อยกตัวอย่างอย่างซื้อโทรศัพท์ ของแฟนนะครับก็คือส่ง DSL เหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่งของอย่าง iPhone หลายๆรุ่นที่ผมซื้อ iPad หลายๆรุ่นที่ซื้อก็ส่งผ่าน DSL ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับแต่ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกิดปัญหากับทางไปรษณีย์ไทยเราก็ไม่อยากจะโทษใครหรอกครับก็เอาเป็นว่า วันนี้ทำคลิปนี้เพื่อที่จะมาเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆเนี่ย ต้องอาจจะต้องซื้อประกันกับเขาหน่อยนึงเพราะว่าเท่าที่ทราบคือทาง Kerry หรือ J&T เนี่ย เขาไม่มีซื้อประกันวงเงินเพิ่มแต่ว่ามีแต่ไปรษณีย์ไทย EMS แต่ว่าข้อมูลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันเนี่ย Kerry หรือ J&T เขามีอะไรหรือแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าวันนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยมันยังไม่มีก็คือเลยให้เพื่อนๆเนี่ย ก็คือ อย่างที่บอกครับนิ้วกุดๆหายแหว่งไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะต้องมานั่งปวดหัวคือซื้อของเล่นแล้วตั้งใจว่าตอนแรกเนี่ยครับเพื่อนๆจะเอามา ตั้งโชว์คู่กับเคนชิโร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้อง เขาเรียกอะไรอะ ซ่อมแซมน้องดูว่าจะซ่อมได้แค่ไหนยังไม่รู้เลยก็วันนี้ก็ ยังไงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวจริงๆผมมีคลิปที่ทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ยังไม่ได้นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมยังมีของเล่นอีกหลายๆอันที่ผมเพิ่งได้มาเอาไว้จะทยอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะยังไงวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกับช่อง TOY JP อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะคือกดติดตามช่องกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาคอยแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับช่อง TOY JP ในคลิปถัดไปวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับเพื่อนๆ